หรือว่าสัญญาณไม่ชัดหรือเปล่า อ๋อเสียงขึ้นมา อ๋อได้อยู่ หรือว่าสัญญาณไม่ชัดหรือเปล่า หรือว่าสัญญาณไม่ชัดหรือเปล่า เครื่อง เครื่องของพระอาจารย์มีปัญหาหรือเครื่องของโยมมีปัญหา นะ เครื่อง เครื่องของพระอาจารย์มีปัญหาหรือเครื่องของโยมมีปัญหา
เออชัดเจนอยู่
ต้องเอาขึ้นจนจำ ต้องได้ไซส์ใหม่รุ่นใหม่ ใหม่รุ่นนี้ ซื้อมาหมื่นสอง ต้องซื้อไมค์ไวเลสอีกแบบที่นะ ปกติไซส์ไมค์ไวเลสแต่มันจะดึงดูดตัวนี้มันจะ ใส่แบบอีกแบบหนึ่ง ฮะ สะดุดไหม ของเจ้าสะดุดว่าของข่อย ฮะอยากสะดุดนิดนึงเนาะ สัญญาณอินเทอร์เน็ตเราเปล่าขนาดต่อ Wi-Fi นะเนี่ย เอออันนี้ไม่สะดุดแสดงว่าอินเทอร์เน็ต เจ้าสนุด อืมอย่าเพิ่งโทษ Wi-Fi เอาเมื่อกี้นี่เล่าถึงไหนละ ในช่างเนาะ ดีว่าคืออย่างนี้เรื่องราวมันเป็นอย่างนี้เสียตังค์อีกแล้ว อ่าเสียตังค์ก็ไม่เป็นไรอาจารย์มีลูกประคำนะ นี่สั่งลูกประคำมาพันเส้นนะ ไม่รู้ใครสนใจสักเส้นไหมเนี่ย ทีนี้หลายคนบอกว่าถามแต่ลูกประคำลูกประคำมีขายไหม ทีนี้ล่ะที่สั่งมาบอกว่าไม่ซื้อสักเส้นเนี่ย อืม ลูกประคำก็เอามาแล้วทีนี้ เออเสียงดังฟังชัดเนาะ พระอาจารย์ก็เลยสั่งมาจากประเทศจีน ทีนี้เอ๊ะมันราคาแพงนะ สั่งมาแต่ก็ไม่เป็นไร เอามาปล่อยให้พระอาจารย์จะสร้าง ถ้ำปฏิบัติธรรม สร้างถ้ำปฏิบัติธรรมก็คือ ยาว สามสิบเมตร กว้างเก้าเมตร นายช่าง ค่าสีมือค่าอะไรเนี่ยเขาบอกว่าจะทำละเอียดปุ๊บทีแรกก็มีสองช่างระหว่างช่างอยู่เชียงใหม่ กับช่างกาฬสินธุ์ ทีนี้ช่างเชียงใหม่ก็สีมือดีนะ แต่ก็ทางคณะกรรมการก็ตัดสิน ก็สงสารเขาอยู่เพราะว่าเขาเดินทางมาน่าจะหมดหลายพันหลายหมื่นจะเติมน้ำมันสองรอบสามรอบต้องต้องขออภัยนะแล้วก็ต้องขอขอบคุณ แต่ทีนี้ทางคณะกรรมการสามสี่ห้าคนก็บอกว่า ขอเลือกช่างเอ จากจังหวัดกาฬสินธุ์หรือว่าอยุธยา ทีนี้ก็เลยบอกว่าอ่ะสร้างเองก็สร้างเอง ทีนี้พระอาจารย์ก็เลยบอกว่าเขียน บอกว่าขอ เชียงใหม่เขาบอกไม่เป็นไรอาจารย์มีอะไรคุยกันได้ ทีนี้เสร็จเรียบร้อยเฉพาะ หนึ่งล้าน สี่แสน แปดหมื่นบาท หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นบาท ทีนี้พระอาจารย์ก็เลยคิดออกว่าอะไรไหมหนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นบาท จำได้ไหม ตรงกับยอดปัจจัยห้าล้าน เอ้ยหนึ่งล้านห้าแสนสี่
ร้อยแปดสิบบาท
เออนั่นแหละ
อาจารย์ถวายประคำเลย
นั่นแหละพระอาจารย์เลยว่าเซ็ตให้เศรษฐีไม่ใช่เชียงรายแท้เจ้าบ้าน บ่อันบ่ <laughs> เออ ใส่ซองก็แบงค์ยี่สิบแบงค์ยี่สิบแบงค์ยี่สิบสิบคนได้เท่าไหร่ละ ฮะ ฮะ เออได้กี่แบงค์ล่ะ สิบแบงค์ มีวันนี้ก็มีคนมาขายที่ พอมาขายที่ปุ๊บ ขายได้สี่ล้าน ก็บอกอาจารย์ ผมบนกับอาจารย์ไว้ ผมจะขายที่ สี่ล้าน แต่หากว่าอาจารย์ทำพิธีให้ผมขายภายในสามเดือนนี้นะ ผมจะมาแก้บน เท่าไหร่ สามหมื่น เขาก็บอกว่าทีนี้พระอาจารย์ว่าสาธุพุทโธธัมโมสังโฆสามหมื่นก็ดีไม่ได้สักบาท เปิบปรากฏว่าได้จริงอะ เออมาบนกับใครไม่บนบนกับพระลินเนาะ บนเสร็จเรียบร้อยพอผ่านไปไม่ยังไม่ถึงสองเดือน มาขายพอเสร็จเรียบร้อยอีกคนหนึ่ง น่าจะเป็น ญาติญาติของโยมพี่ออย ขนาดบนอยู่ในรถครึ่งหลับครึ่งตื่น พระอาจารย์ยังงงเอ๊ะบนในรถ ครึ่งหลับครึ่งตื่นมันบนยังไงเนี่ย คือเขาเป็นคนขับรถมา ทีนี้เขาก็ไปนอนในรถ พอนอนใน รถเสร็จเรียบร้อยตอนที่พระอาจารย์อัด คนขอนแก่นมีไหมเนี่ย ด้านโน้นมาจากไหนกันบ้างเนี่ย ไอ้ยาไม่มีอ่ะมีเหรอ ขอนแก่นมหาสารคามมา มหาสารคาม ว่าอันนี้มาแต่ไสล่ะเนี่ยแต่ละคนเนี่ย เมืองเลยอันนี้ล่ะ กุดจับ โคราชอุดรอันนี้ โคราชนี้ ลาว สปปลาวอันนั้นอันนั้นอันนั้นมันจะใจหัวร้อนๆคือเฮาแท้เนี่ย กรุงเทพโอ้ถ้าใส่ผ้าเหลืองนี่เป็นพระกับพระอาจารย์มันนั่งได้อะ อ่าอันสองสองคนนั่นนะ ลาว ฮะ แม่ฮ่องสอด อันนี้หูละอันนี้ไม่ต้องถาม อันนี้มาจากมหาสารคามอันนี้มาจากเชียงราย อันนี้ผู้ใดล่ะเนี่ย นครปฐม มากันกี่คนนะ หกคนแสดงว่ามารอบที่สอง เออเนี่ยใส่แสดงว่าโชคดี เนี่ย คนไหนโชคดีอ่ะคนนี้ อันนี้นครปฐมเนาะยกแก๊งเลยเนาะ คณะเราเลยอันนั้นมาจาก กุดจับพุทธล่ะ ทางด้านนู้นล่ะ หนองบัวชมพูดูเหมือนส้มๆเหมือนไม่สบาย อันนี้จังหวัดเลยอันนี้ ถามแล้วเนาะอันนี้เนาะถามหรือยังถามแล้วอ้าวด้านหลังอ่ะ เมืองเลยครั้งนี้นะ หนองบัวลำพูอันนี้ ลูกสะใภ้กับลูกชายเหรอ ลูกสะใภ้ลูกสาว
ลูกสะใภ้โยมแม่
อ๋อลูกสะใภ้ หลานสองคนป้าคนบ่มีเสือแจกเด้ออ่านุ่นนุ่นล่ะ กรุงเทพสามเลยเหรอ ห้าเหรอเออเอาทางด้านนั้นล่ะ ทางด้านนั้นมาจาก ศรีสะเกษอันนี้ อุดรอันนี้ล่ะ ฮะ เลย ไม่ไงนี่คอยเดามึงเด้อคอยเดาคนพุทโธพุทโธแถวแถวพุทธเนาะสะซึ่งเศร้าบ่แถวบนบ่เป็นบ่ โคราชเนาะอ๋อโคราชอ๋อโคราชบ้านเฮาเองมากับโยมเนาะมาขายที่เท่าไหร่นะ ฮะ อ๋อขอสามสิบล้านเอาคนไหนล่ะ ฮะ ลูกชายขายที่ อ๋อไม่มีที่ให้ขายก็เลยมาขอสามสิบล้านแทน ไอ้ยาเอาอันนั้นมาจากไหนอ่ะ อ่ายมวิทย์ อ๋อเนี่ยมาจากอุดรเราข้างหลังล่ะ เอาอันนี้ข้างหลัง ฮะ อุดรอันนี้คณะของเราอันนั้นมาจากประเทศอะไรนะ อันนั้นถ้าบอกอันนั้น จะกลับประเทศวันไหนอ่ะ กลับวันที่สองประเทศอะไรอ่ะ ตุรกี มาถึงยังไม่ว่าอะไร ปุ๊บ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 นั่งปุ๊บอาจารย์เจิมยันให้โยมหน่อยโยมอยากจะถูกหวย โอ้โห ง่ายจัง อืมเสร็จเรียบร้อยอันนั้นทั้งนั้นนะ มาจากไหนอะ ถ้าบอโอ้อันนี้คณะของเรา ทูนนั้นก็มาจากกรุงเทพนั้นก็จากกรุงเทพทุนโน้นอยู่ไกลเกินถามคงไม่ถึงนะ อ้าวทีนี้พระอาจารย์ก็บอกแล้ว เราต่อ เนี่ยโยม พระอาจารย์จำได้ไหมที่พระอาจารย์บอกว่าถ้า ไม่มีคนมาปฏิบัติธรรมบุญมันได้ไหม